ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่พระเครื่องและเครื่องรางเกจิสายนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ยุคต้นทั้ง2เล่มนะครับ เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับวันนี้ผมจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับหลักการแยกลายนะครับของช่างฉิมนะครับ ว่ามีหลักการดูยังไงนะครับว่า มีดเล่มนั้นนะครับ เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับ วันนี้เอาช่างฉิมนะครับ2เล่มนะครับแต่ว่าต่างขนาดกันนะครับ มาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ เป็น ลายน่องสิงนะครับวันนี้ก็เอามาทำวิดีโอนะครับ หลักการดูง่ายๆนะครับ ว่ามีหลักการดูยังไงนะครับเอามาทำให้ดู2เล่มนะครับ เป็นประเภทด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นยุคต้นๆนะครับของช่างฉิมนะครับ ยุคต้นๆของช่างฉิม แต่ว่าไม่ใช่ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับสำหรับ มีดด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูธรรมชาตินะครับของ มีดเล่มแรกนะครับเดี๋ยวผมทำเล่มเล็กให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดของช่างฉิมนะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับ นี่ลายอย่างนี้เขาเรียกว่าลายน่องสิงนะครับ นี่ลายน่องสิงนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มศึกษาหรือกำลัง เข้ามาเรียนรู้นะครับ กับวิดีโอผมนะครับ นี่เป็นของ ช่างฉิมนะครับ ลักษณะการตอกอย่างนี้นะครับ ช่างฉิมนะครับ จะตอกลายลึกนะครับการตอกลายเนี่ยจะใช้ ซิลตัวใหญ่นะครับ ในการตอกนะครับ ตอกนะครับใช้มือตอกทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ใช้มือในการตอกนะครับ แต่เป็นช่างที่ ตอกได้สวยนะครับ ลึกนะครับ แล้วก็คมนะครับ แต่ว่าช่างสอนนะครับ จะตอกผิวนะครับ สวยนะครับ มีเขาเรียกว่าลวดลายประณีตนะครับอันนี้ก็ ประณีตนะครับ แต่ว่าตอกลึกนะครับ มือหนักนะครับ อันนี้เป็นมีดยุคต้นนะครับของช่างฉิมนะครับ ลาย เขาเรียกว่าลายน่องสิงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่แล้วลายลักษณะนี้นะครับ เป็น ลายที่นิยมนะครับ อีกหนึ่งลายนะครับ นิยมเพราะว่า3ร่องเลือดนะครับ ยิ่งร่องเลือดเยอะนะครับ ยิ่งเป็นที่นิยมนะครับ ของมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของช่างท่านไหนนะครับร่องเลือดเดียวก็ ว่าหายากแล้วนะครับ และยิ่งเป็น3ร่องเลือดอย่างนี้นะครับยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามร่องเลือดนะครับ แล้วก็ตาม ศิลปะของช่างนะครับ ตามความนิยมนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับแต่ว่าส่วนมาก ที่เขาเล่นหากันนะครับ ยิ่งร่องเลือดเยอะนะครับ จะมีมูลค่าสูงนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับอีกเล่มให้ดูนะครับ ว่าเป็นศิลปะช่างคนเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันแค่ไซส์นะครับ ว่า เป็นศิลปะ ช่างเดียวกันนะครับถึงจะไซส์ต่างกัน แต่ว่ามาจากลายมือช่างคนเดียวกันนะครับ ต้อง เป็นลายเดียวกันนะครับ การตอกต้องเป็นมือ ลักษณะเห็นไหมครับ นี่เป็นนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันยุคเดียวกันนะครับแล้วก็ เป็นช่างคนเดียวกันนะครับลายน้องสิงห์นี่เป็นลายของช่างท่านเดียวกันนะครับต่างกันแค่ เล่มซ้ายนี่จะเป็น1ร่องเลือดนะครับนี่เราสังเกตกระดูกงูนะครับนี่คือกระดูกงูนะครับนี่ต่อกระดูกงูเล็กๆๆๆๆอย่างนี้นะครับนี่แล้วตรงปลายก็เป็น กระหนกนะครับเป็น ลายนะครับนี่ดูลักษณะโลหะนะครับ เล่มขวานี้สันจะหนากว่านะครับ เล่มเล็กนะครับแต่ว่าสันหนากว่านะครับแล้วดูศิลปะนะครับในการตอกนะครับคือช่างคนเดียวกันนะครับถึงจะ เป็นมีดยุคไหนนะครับแต่ว่าการตอกลายเป็นมือของช่างคนนั้นนะครับจะว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยนะครับยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ ลายก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนว่า เหมือนเราเขียนชื่อนะครับเหมือนเราเขียนชื่อตัวเองนะครับหรือว่าเราเซ็นลายเซ็นตัวเองนะครับ เราจะให้คนอื่นมาปลอมลายเซ็นยังไงเราก็จำลายเซ็นเราได้นะครับเพราะว่าการเขียนเรามันไม่เหมือนกันนะครับน้ำหนักมือนะครับ น้ำหนักมือการเขียนนะครับอะไรต่างๆนะครับคือต่างกันนะครับนี่ ให้เอามีดของช่างท่านอื่นนะครับมาตอกลายน่องสิงนะครับก็ตอกไม่เหมือนนะครับถ้าคนมีประสบการณ์นะครับหรือใครเห็นของช่างฉิมบ่อยๆนะครับเขาก็ ดูออกได้แค่แป๊บเดียวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผมมีมีดช่างฉิมมาเยอะมากนะครับเพราะว่าผมได้มาจากชาวบ้านนี่เยอะนะครับทั้งลาย เสมาใบโพครึ่งใบนะครับลายน่องสิงนะครับ หรือลายใบโพเต็มใบนะครับต่างๆนะครับในรูปแบบต่างๆเนี่ยผมมีอยู่เยอะนะครับ ที่ได้มาจากชาวบ้านนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นล้วนของล้วนเป็นของช่างฉิมทั้งนั้นนะครับยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับผมได้มาเยอะนะครับ จากชาวบ้านนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ เสาะแสวงหานะครับพระเครื่องนะครับหรือว่าเครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิมอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเกจิสายนครสวรรค์ท่านต่างๆนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อเชื้อนะครับ หรือว่าจังหวัดอื่นก็มีนะครับหลวงพ่อจานนะครับหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่ออีนะครับหรือว่าหลวงพ่อจันนะครับลพบุรีนะครับ ผมก็ เก็บนะครับผมเก็บหลายอย่างนะครับสำหรับพระเครื่องและเครื่องรางนะครับไม่ใช่ว่าผมทำแต่ของหลวงพ่อเดิมไม่ใช่ว่าผมมีแต่ของหลวงพ่อเดิมนะครับผมมีหลายที่นะครับ วัดดักขนนอะไรต่างๆผมก็มีนะครับ แต่แค่ตอนนี้ผมทำ เกี่ยวกับมีดหลวงพ่อเดิมเยอะนะครับเพราะว่าผมได้มาจากชาวบ้านเยอะนะครับก็เลยมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้ ศึกษานะครับแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับไม่ได้เรียกว่าเป็นการสอนนะครับถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับเนี่ยดูนะครับ เนี่ยเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับเป็นศิลปะช่างเดียวกันนะครับสำหรับ มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับแล้วดูความเก่านะครับแล้วก็ความสวยงามนะครับของมีด ที่ผมเอามาทำให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะครับดูลักษณะใบมีดนะครับของ ทั้งสองเล่มนี้นะครับคือสนิมแทบไม่ได้กินเลยนะครับกินน้อยมากนะครับเล่มขวานี้ไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าใช้ โลหะนะครับตอนที่เขาตีนะครับผสมโลหะน่าจะเป็นโลหะที่ ทำให้ไม่ก่อเกิดสนิมนะครับผสมลงไปแล้วก็ตีขึ้นมานะครับเนี่ยสนิมเลยไม่มีกินเลยนะครับแล้วก็ดูลายนะครับ นี่จะดูมุมไหนเราก็รู้นะครับว่าเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนี่เป็นมีดยุคต้นนะครับ แล้วลักษณะด้ามไม้ฝักไม้อย่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็น นี่มีดยุคต้นๆดูความเหี่ยวความแห้งความย่นของไม้นะครับเนี่ยเราดูโลหะนะครับตีกันแบบบ้านๆนะครับของชาวบ้านนะครับนี่ เนี่ยดูความเก่านะครับของตัวมีดนะครับแล้วก็ นี่การเข้าฝักแบบโบราณโบราณนะครับเนี่ยจะเป็นสลักล็อกอย่างนี้นะครับนี่เป็นสลัก ผมจะให้ดูฝักของเล่มนี้นะครับ นี่ดูฝักของเล่มนี้นะครับนี่อันนี้เป็นฝักของเล่มใหญ่นี้นะครับดูลักษณะนะครับของ การทำฝักของในสมัยก่อนนี่ดูนะครับ ความแห้งนะครับแล้วก็ความลั่นความร้าวนะครับนี่มีรอยลารอยอะไรตามธรรมชาตินะครับของตัวมีดนะครับที่ผ่านกาลเวลามา 80-90 ปีนะครับ100 ปีนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ อายุต่ำกว่า 73-74 ปีนี่คือไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ผมก็ไม่มีนะครับไม่เคยมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ ทุกชิ้นนี่เอามาทำคือเป็นมีดที่มีธรรมชาติสูงนะครับแล้วก็เป็นมีดครูได้เลยนะครับคือ ถ้าศึกษานะครับอย่างจริงจังนะครับก็เราก็จะไม่หลงทางอย่างแน่นอนนะครับเพราะมีดที่ผมเอามาทำทุกเล่มนี่คือ เป็นมีดของชาวบ้านนะครับแล้วก็ ถูกคัดสรรมาอย่างดีโดยผมนะครับ จะไม่มีของเทียมเลียนแบบของสนามนะครับหรือว่าของที่มาจาก เซียนนะครับเป็นของที่มาจากชาวบ้านและทันหลวงพ่อเดิมทั้งนั้นนะครับจากศิลปะและธรรมชาตินะครับแล้วประวัติความเป็นมานะครับไม่มีของมาจากเซียนนะครับแล้วก็ มาจากสนามนะครับเป็นของจากชาวบ้านทั้งนั้นนะครับแล้วเป็นมีดที่สวยนะครับ สวยกว่าตามที่ เขา เช่าหากันแพงๆอย่างนี้นะครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับเนี่ย แต่ละเล่มที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนี่คือเป็นมีดครูได้ทุกเล่มนะครับแล้วก็ คือถ้าศึกษาอย่างจริงจังนะครับของวิดีโอผมนะครับบางทีผมอาจจะพูดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางทีมาพูดหลายท่านก็ว่ามาพูดทำไมเรื่อง เส้นแหมมาพูดทำไมเรื่อง หวายนะครับไม่ได้อยากรู้นะครับแต่ว่ามันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ตัวผมนะครับ ขนาดตัวผมนี่ผ่านวัตถุมงคลมาก็เยอะนะครับพระเครื่องเครื่องรางต่างๆนะครับแต่ว่าผมยังดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าบางคนนี่ บอกว่ามาทำทำไมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ถ้าไม่ฟังก็ ถือว่าปล่อยผ่านไปนะครับอันนี้ถือว่าคนที่เขาอยากฟังนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ทำให้ เราโดนมีดเก๋ได้นะครับถ้าเราไม่สนใจหรือว่าไม่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับเนี่ย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับก็ทำให้คนโดนเสียหายมาเยอะแล้วนะครับเพราะว่า ใช้ตาอย่างเดียวไม่พอนะครับหูด้วยนะครับบางทีก็ใช้หูอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องใช้ตาด้วยนะครับเนี่ยวัตถุมงคลนะครับหรือว่าพระเครื่องเครื่องรางต่างๆนะครับเล่นเราต้องใช้ตานะครับไม่ได้ใช้หูนะครับประวัติต่างๆที่ผมเอามาพูดเอามาเล่าอะไรนี้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ได้นะครับถ้าไม่เชื่อก็ถือว่าผมเล่านิทานให้ฟังนะครับแต่ว่าให้ดูตัวเครื่องรางนะครับตัวมีดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ก็ เนี่ยให้ดูธรรมชาติอย่างนี้พอนะครับเรื่องประวัติความเป็นมาอะไรไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับแต่ว่าประวัติทุกชิ้นทุกอย่างที่ผมเอามาพูดนี่คือมีประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับอย่าง 100% นะครับแล้วก็ มีธรรมชาติสูงและแท้ทันหลวงพ่อเดิมทุกชิ้นนะครับอันนี้ผมพูดย้ำเลยนะครับทุกชิ้นนะครับหรือว่าของเกจิท่านไหนที่ผมเอามาทำนะครับเป็นของที่ ทันเกจิท่านนั้นๆนะครับ หลังจาก เกจิท่านนั้นมรณภาพหรือว่าหลวงพ่อท่านนั้นมรณภาพนะครับผมไม่ได้เอา มาทำให้ทุกท่านชมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ก็ เป็นมีดยุคต้นนะครับวันนี้ก็ หากใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับหากใครเห็นว่า หลักการแยกนะครับลายของช่างฉิมนะครับวันนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ผมมาแบ่งปันความรู้นะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับหรือว่าเครื่องรางหรือว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าเกจิสายจังหวัดใกล้เคียงนะครับส่งมาสอบถามผมได้นะครับทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับหรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ